คนแรกเลย กินอันนี้
ไม่อยากชามะนาวอ่ะ
มาแล้วมาแล้วถ่ายวิดีโอมาแล้วค่ะ เริ่มแล้วเหรอพี่
เริ่มละเริ่มละ
อายอายอ่ะ
เอาเลย ตอนนี้จุดพักรถ
อร่อย
มาแวะเติมน้ำมัน เติมน้ำมันรถน้ำมันคน
อร่อยครับ
ก่อนจะขึ้นดอย
พักครึ่งทาง
พักครึ่งทางครับ
กันนะคะ
ห้องน้ำครับ
พรีเซนเตอร์ทาโร่ อันเนี่ยลูกกล้อง
พักกินกาแฟครับ
หันหน้าหาลุงอ้อก่อน
วันนี้กินเซราบี้นะคะ
ยิ้มหวานนะยิ้มหวาน
นะคะบี้
ต้า เออถ่ายวิดีโอนี่
ยิ้มหวานลุงอ้อก่อนแม่แบบบีบละ
ช่วงนี้เหรอคะ พักค่ะหยุดพัก
พักก็กินใหญ่เลย
ร้อนค่ะ ร้อน
แบ่งกันลูกแบ่งกันแบ่งกันทักกันลูก ใส่นี่เอาใส่นี่เอาใส่นี่ไอ้กับยิ้มไม่นี่ไอ้ยิ้มไม่นี่เอา
ไม่มีบรรยายเหรอคะเออไม่มีบรรยาย
บรรยายไปเรื่อยๆเอาเสียงในฟิล์ม
เอาเสียงในฟิล์มบ้าง
เสียงในฟิล์ม
ใครหิวทางนี้แล้ว
กินทาโร่ไหมคะ อร่อยนะทาโร่
ไหนไหนไหนทาโร่
นี่ไงทาโร่
กิน
อ่ะกินทาโร่นะคะ อ่ะ มาปาร์ตี้กันอยู่ตรงเนี้ยตั้งกันอยู่ตรงเนี้ยสุดฤทธิ์สุดเดช
พี่จ๋าแล้วมันจะปักเลยลูก
โอเค เดี๋ยวออกแล้ว
เดี๋ยวค่อยเจอกันบนดอยนะคะ
ครับ